เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
ไม่รู้ดิ
หนูพิมพ์ชื่อดิดเล่นๆแล้วมันขึ้นอะค่ะแต่ว่าหนูขออยู่ต่อได้ไหมคะ
ได้สิ
มาแนะนำตัวกัน พี่ชื่อดิวอายุสิบแปด
พี่ชื่อเรนอายุสิบแปด
พี่ชื่อจัสมินอายุสิบเจ็ด
พี่ชื่อซีอายุสิบแปด
หนูชื่อซาร่าอายุสิบหกค่ะแต่ว่าพี่เรียนหล่อจัง
เฮ้ยอินหมุนใจเย็นแฟนเพื่อนพี่
เสียดายจัง
ไปเล่นแมปผีกันไหม
แต่หนูกลัวผีนะคะ
อีเวทก็ได้
ไม่เอาอ่ะหนูอยากเล่นแมปคู่แต่หนูไม่ให้อีจัสมินเล่น
เอ้าทำไม
ก็หนูจะคู่กับพี่เลน
ถ้าจัสมินไม่เล่นผมก็ไม่เล่น
นั้นเล่นอีเวทก็ได้ค่ะ
มองอะไรเหรอ
ยุ่ง
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน ไปเล่นกันเถอะ
มีจัสมินเราไม่ค่อยอยากเล่นเลย
ก็ไม่ต้องเล่นสิไม่ได้บังคับ
พี่เลนดูสิคะมันว่าหนู
พอได้แล้ว ไปเล่นได้แล้ว
ถ้าใครเห็นหนูตัวต้องชุบหนูนะ
ก็อย่าตุยสิ
นี่ทำไมจัสมินไม่ชุบฉัน
ก็มันมองไม่เห็น
โกหกไม่อยากชุบฉันเองหรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่เห็นไง
จัสมินอาจจะไม่เห็นจริงๆก็ได้นะเธอเย็นสิซาร่า
ใจเย็นก็ได้
ก็แค่เกมเองอย่าอินไปหน่อยเลย
รู้แล้วนะไม่ต้องมาสอนพี่เลนคะคืนนี้ฟาสายกันไหม
ปกติพี่ฮากับจัสมินคนเดียวกับดิว
ฟากับหนูบ้างสิ
น้องเพิ่งมายังไม่สนิทกันเลย
จัสมินคืนนี้มันต้องคากับพี่เลนนะ
มีสิทธิ์ไหลไปสั่งเขา
ก็ฉันจะคากับพี่เลนนี่
ก็เขาเป็นแฟนกันเนาะจะไปสั่งเขาทำไม
เข้าข้างกันเข้าไปเถอะ
นี่จัสมินยายสาระจะแย่งเลนไปจากเธอแน่เลยดูแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
เออเออเห็นเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีสุ่มสีนะคู่
นั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกกันนะว่าได้สีอะไร
ได้เลย
เดี๋ยวมาต่อนะคะ ติชมด้วยความสุภาพนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะ